สวัสดีค่ะ พบกับครูอติกานต์กองอุดมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ธุรกิจและบริการนะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละ หรือการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละนั่นเองนะคะ ซึ่งการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละก็จะทำได้โดยการนำเอาความรู้เกี่ยวกับสัดส่วนมาใช้นะคะ โดยที่มีจำนวนหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยเสมอนะคะ ก็จะเขียนอยู่ในรูปของ A ส่วน B เท่ากับ C ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยห้าสิบ มีค่าเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะหมายถึง สามสิบแปด ต่อด้วย หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ ก็เอามาเขียนในรูปของสัดส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อย เท่ากับ x ต่อ สี่ร้อยห้าสิบ คือต้องการหานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอเราได้ในรูปของสัดส่วนเสร็จแล้ว เราก็เอามาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ สามสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ x ส่วน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการคูณไขว้เข้าไป x ก็ไปคูณกับ หนึ่งร้อย นะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็น สามสิบแปด คูณกับ สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นต้องการทราบ x นะคะ จาก หนึ่งร้อย ที่อยู่ในรูปการคูณ เราก็จะย้ายไปทำไมคะ อ่า ย้ายไปหารก็จะได้เป็น สามสิบแปด คูณ สี่ร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นแล้ว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยห้าสิบ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละนะคะ ทีนี้ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบสี่ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ สามสิบสอง นะคะ อันนี้ก็หลักการเดียวกัน นำมาเขียนในรูปของสัดส่วนนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ ต่อ สามสิบสอง เท่ากับ x ต่อ หนึ่งร้อย ทำหาเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เอาสัดส่วนมาเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย สามสิบสอง เท่ากับ x ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เสร็จแล้วก็คูณไขว้ก็จะกลายเป็น x คูณ สามสิบสอง เท่ากับฝั่งขวาคือ ยี่สิบสี่ คูณเลยคะ คูณ หนึ่งร้อย ต้องการทราบ x จาก สามสิบสอง ที่อยู่ในรูปของการคูณก็ย้ายไปทำไมคะ อ่า ย้ายไปหารก็จะได้ ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย สามสิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเรานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะคะ ดังนั้นแล้ว ยี่สิบสี่ นะคะ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบสอง นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ห้าสิบหก เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเขียนเป็นสัดส่วนก็คือ ห้าสิบหก ต่อ x เท่ากับ สามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อย นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบหก ส่วนด้วย x เท่ากับ สามสิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เสร็จแล้วก็ทำการคูณไขว้นะคะ x คูณ สามสิบสอง เท่ากับฝั่งขวาได้เลยคะอ่า ห้าสิบหก คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ต้องการทราบ x จาก สามสิบสอง ที่อยู่ในรูปของการคูณ เราก็ย้ายไปทำไมคะ อ่า ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ห้าสิบหก คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย สามสิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ดังนั้นแล้ว ห้าสิบหก เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้วิธีทำหลักการง่ายๆนะคะ เราก็เอามาเขียนเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็น สิบ ต่อด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ สิบห้า ต่อด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณกับ ห้าแสน เลยนะคะ ก็มาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณกับ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็คูณกับ ห้าแสน นะคะ ทำไมถึงคูณคำว่าของก็หมายถึงเครื่องหมายคูณนั่นเองนะคะ ตามที่เราเรียนมานะคะ เสร็จแล้วก็ทำการคูณนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ได้ตัดไป ข้างล่างมีศูนย์สี่ตัว ข้างบนเราก็จะตัดศูนย์ของ ห้าแสน ออกไปสี่ตัว เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือ สิบ คูณ สิบห้า แล้วก็คูณ ห้าสิบ นะคะ คำตอบก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน ก็จะมีค่าเท่ากับ ไม่ใช่ เจ็ดสิบห้า นะคะ โทษที เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ อันนี้ก็เป็นการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จากที่ครูอธิบายนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องที่ครูอธิบาย ฝากไปทบทวนเนื้อหาที่ครูอธิบายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ